น้องไซบีเรียนนะครับ น้องมาอาบน้ำสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะสางขนให้ก่อนเพราะว่า ขนเป็นก้อนแน่นแล้วนะอย่าง เสร็จแล้วนะครับ น้องไซบีเรียนมาอาบน้ำสางขนตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับพี่ช่างตัดแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้กับน้องด้วยนะครับ รวมทั้งขนบริเวณใบหูนะครับ เพื่อที่จะลดการสะสมความอับชื้น ลดการสะสมสิ่งสกปรกบริเวณใบหูของน้องนะครับ จะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่าย น้องไซบีเรียนนะครับ น้องมาอาบน้ำสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะสางขนให้ก่อนเพราะว่า ขนเป็นก้อนแน่นแล้วนะเห็นตรงท้ายเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นก้อนสังกะตังติดแน่นแบบนี้นะครับ เราจะต้องสางขนให้เอาขนที่เป็นก้อนเนี่ยออกก่อนจากตัวน้องออกก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดขนด้วยกรรไกรหรือว่าก่อนที่จะอาบน้ำนะไม่งั้นมันจะอาบน้ำได้ไม่สะอาดนะครับ อาบน้ำตัดขนอาบน้ำสางขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับเบอร์โทรศัพท์ 0866404443 ครับรายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับสองตัวนี้มาจากบ้านเดียวกันนะครับ น้องจะมาอาบน้ำสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรเหมือนกันครับ ระหว่างรอคิวเรามีน้ำให้น้องกินนะ <laughs> ของน้องนี่ทำตกไปละอ่ะ สางขนเสร็จแล้วเราพาน้องมาอาบน้ำนะสางขนแล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรขึ้นทรงไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะอาบน้ำเป่าขนให้แห้ง แล้วก็ไปแปรงขน จากนั้นก็ตัดขนด้วยกรรไกรกันอีกรอบหนึ่งนะ เย็นชื่นใจดีไหม หลังจากพี่ช่างสางขนให้รอบแรกนะครับ แล้วก็ตัดขนด้วยกรรไกรขึ้นทรงไว้ แล้วก็พาน้องไปอาบน้ำนะครับ เป่าขนแห้งแล้วกว่าจะแห้งได้นะเพราะว่าขนน้องค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็แห้งแล้วเราก็มาตัดแต่งขนกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สางขนตัดขนรอบที่2นะครับ อันนี้เพื่อที่จะให้เข้าทรงเป็นทรงกลมทรงหมีเท็ดดี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนึงนะครับ ว่าตัดขนให้น้องเสร็จแล้วเป็นยังไงครับ เสร็จแล้วนะครับ น้องไซบีเรียนมาอาบน้ำสางขนตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัวนะครับพี่ช่างตัดแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้กับน้องด้วยนะครับ รวมทั้งขนบริเวณใบหูนะครับ เพื่อที่จะลดการสะสมความอับชื้น ลดการสะสมสิ่งสกปรกบริเวณใบหูของน้องนะครับ จะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายนะครับ ตัดขนที่ก้นเนี่ยเวลาที่น้องอึนะครับ อึจะได้ไม่ติดกับขนด้วยบริเวณก้นของน้องนะครับ รวมทั้งขนที่บริเวณอุ้งเท้านะครับ เวลาที่น้องเดิน เหยียบน้ำเหยียบ พื้นลื่นๆนะครับ จะได้ไม่สะสมความอับชื้นแล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะครับ เวลาที่น้องเดินนะ รวมทั้งขนที่ท้องครับ เวลาที่น้องฉี่มันจะได้ไม่สะสมความอับชื้นไว้นะ แล้วก็สางขนเอาขนที่ตายแล้วออกจากตัวนะครับ เพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงขนพันกัน ขนฟุ้งกระจายนะครับ ทั่วบ้านนะครับ อันนี้เราก็จะสางขนเอาขนที่ตายแล้วนะออกจากตัวน้องให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัดเป็นทรงกลมแบบนี้นะ เราสางขนให้เพื่อที่จะลดความอับชื้นด้วยนะครับ เพราะว่าขนสังกะตังที่ติดแน่นหนาๆเนี่ยมันจะเก็บความอับชื้นไว้ทำให้เกิดกลิ่นอับ แล้วก็ผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องนะครับ รวมทั้งขนหนาๆที่เกิดจากขนสังกะตังมันเก็บสะสมความร้อนในร่างกายด้วยนะครับทำให้น้องหอบในช่วงอากาศร้อนๆนะ พี่ช่างกำลังตัดแต่งขนให้กับน้องปอมอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ขนหนาๆที่เกิดจากสังกะตังมันเก็บสะสมเห็บหมัดด้วยนะครับ เราก็จะดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เมื่อเราสางขนแล้วก็ตัดขนให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อาบน้ำตัดขนอาบน้ำสางขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ 0866404443 รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ